สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะกับเรียนคณิตกับครูเบนซ์นะคะ ในวันนี้นะคะครูก็จะมาสอนในบทที่สามนะคะก็คือปริซึมและทรงกระบอก ก็จะเป็นหัวข้อของพื้นที่ผิวและปริมาตรของปริซึมนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนในเรื่องต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราไปทบทวนเกี่ยวกับรูปเรขาคณิตสองมิติและรูปเรขาคณิตสามมิติกันก่อนเลยนะคะ อันที่หนึ่งอย่างแรกนะคะก็คือรูปเรขาคณิตสองมิตินะคะ เป็นรูปเรขาคณิตที่แสดงความกว้างและความยาวของรูปนะคะ นักเรียนลองดูรอบๆตัวของนักเรียนนะคะว่ามีสิ่งของอะไรบ้างที่แสดงความกว้างและความยาวนะคะ และสำหรับของครูนะคะ ครูก็จะยกตัวอย่างนะคะสามอย่างด้วยกันก็คือมีไม้บรรทัด มีกระดาษและก็มีเป็นภาพถ่ายต่างๆนะคะ ก็จะเป็นรูปเรขาคณิตสองมิตินะคะ ต่อไปนะคะเราไปดูรูปเรขาคณิตสามมิติกันเลยนะคะสำหรับรูปเรขาคณิตสามมิตินะคะ เป็นรูปเรขาคณิตที่นอกจากจะแสดงความกว้างและความยาวแล้วนะคะ ก็ยังมีความลึกหรือความหนาความนูนขึ้นมานะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ ตัวอย่างรูปเรขาคณิตสามมิตินะคะ ก็จะเป็นโทรศัพท์ก็คือจะมีความลึกและก็ความหนาขึ้นมานะคะ โต๊ะนะคะ โต๊ะนักเรียน โต๊ะทำงานนะคะ ฟุตบอลนะคะ ลูกฟุตบอล เมื่อนักเรียนทราบแล้วนะคะว่ารูปเรขาคณิตสองมิติและรูปเรขาคณิตสามมิตินะคะ มีความแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวครูจะให้มาดูรูปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปกล่องกระดาษนะคะ เรามาพิจารณารูปกล่องกระดาษนี้พร้อมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านกันก่อนเลยนะคะ เรามาดูว่ารูปกล่องกระดาษนี้มีทั้งหมดกี่ด้าน นับพร้อมกันนะคะ นี่ด้านที่หนึ่ง ด้านที่สอง ด้านที่สาม และก็ด้านที่สี่นะคะ แล้วก็จะมีด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็คือฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะคะ เมื่อเราดูด้านใดด้านหนึ่งของกล่องกระดาษนะคะ สังเกตที่พื้นที่สีฟ้านะคะ ก็คือจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ จะไม่มีความลึกแล้วก็ความหนานะคะ นั่นก็แสดงว่าเป็นรูปเรขาคณิตสองมิตินะคะ และเมื่อเราดูกล่องกระดาษแบบรวมๆนะคะ เราก็จะสังเกตได้ว่าจะมีความหนาและก็ความลึกเพิ่มขึ้นมานะคะ เราก็จะเรียกว่ารูปเรขาคณิตสามมิตินะคะ ต่อไปนะคะ เราก็มาดูประเภทของรูปเรขาคณิตสามมิติกันเลยนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นห้าประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทที่หนึ่งนะคะ ก็คือปริซึม ประเภทที่สองก็คือทรงกระบอกนะคะ แล้วก็ประเภทที่สามพีระมิด ประเภทที่สี่กรวย ประเภทที่ห้าก็คือทรงกลมนะคะสำหรับบทนี้นะคะเราก็จะเรียนเกี่ยวกับปริซึมแล้วก็ทรงกระบอกนะคะ แต่ในคาบนี้ของเรานะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของปริซึมนะคะก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักเกี่ยวกับปริซึมนะคะเราก็ต้องรู้ความหมายของปริซึมกันก่อนเลยนะคะปริซึมนะคะก็คือรูปเรขาคณิตสามมิติที่มีฐานทั้งสองเป็นรูปเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการฐานทั้งสองอยู่บนระนาบที่ขนานกันและด้านข้างแต่ละด้านเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของปริซึมนะคะโดยครูจะยกตัวอย่างก็คือจะมีปริซึมตรงนะคะแล้วก็ปริซึมเอียงนะคะปริซึมตรงนะคะก็จะมีด้านข้างแต่ละด้านเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะแล้วก็ปริซึมเอียงก็จะมีด้านข้างแต่ละด้านเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ที่มุมแต่ละมุมนะคะไม่เป็นมุมฉากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบของทั้งสองปริซึมกันเลยนะคะ ก็จะมีหน้าตัดและฐานนะคะ มีส่วนสูง แล้วก็มีด้านข้างนะคะ เมื่อเรารู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของปริซึมกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปเรียนเกี่ยวกับ การเรียกชื่อของปริซึมนะคะ เราก็จะเรียกตามลักษณะของหน้าตัดหรือฐานของปริซึมนั้นๆนะคะเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างปริซึมต่างๆนะคะโดยเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะในรูปที่หนึ่ง นักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่าตรงสี่เหลี่ยมสีฟ้านะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรนะคะ เมื่อนักเรียนสังเกตนะคะนักเรียนก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าสี่เหลี่ยมสีฟ้านะคะก็จะมี ด้านทุกด้านเท่ากันนะคะนั่นแสดงว่าปริซึมนี้นะคะมีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เราก็จะเรียกว่าปริซึมสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปต่อไปกันเลยนะคะ รูปต่อไปนะคะก็เช่นกันเลยก็คือสังเกตตรงสี่เหลี่ยม สีเหลืองและก็สีชมพูนะคะว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไร เมื่อสังเกตนะคะก็จะเห็นว่าฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นก็แสดงว่า เราเรียกปริซึมนี้ว่าปริซึมสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ รูปที่สาม ตรงพื้นที่สีเหลืองนะคะนักเรียนลองสังเกตนะคะว่า ตรงพื้นที่สีเหลืองเป็นรูปอะไรและด้าน ของรูปนั้นเท่ากันหรือไม่เท่ากันนะคะ เมื่อสังเกตนะคะก็จะเห็นได้ว่าตรงพื้นที่สีเหลืองนะคะเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีด้านเท่ากันนั้นนะคะตรงพื้นที่สีเหลืองนะคะเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีด้านเท่ากันใช่ไหมคะนั่นก็แสดงว่าปริซึมนี้มีฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะเราก็จะเรียกปริซึมว่า ปริซึมสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น ตัวอย่างปริซึมอีกหนึ่งอันนะคะ ที่ครูนำมาให้นักเรียนได้ดูนะคะ นั่นก็คือปริซึมห้าเหลี่ยมนะคะ ถ้าเป็นปริซึมห้าเหลี่ยมนะคะ แปลว่าปริซึมนี้มีฐานเป็นรูปอะไรคะ ปริซึมนี้นะคะก็จะมีฐานเป็นรูป ห้าเหลี่ยมนะคะ เราก็เลยเรียกว่าปริซึมห้าเหลี่ยมนะคะ เรามาสรุปบทเรียนในคาบนี้พร้อมกันเลยนะคะ สำหรับปริซึมนะคะก็คือรูปเรขาคณิตสามมิติที่มีฐานทั้งสองเป็นรูปเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ ฐานทั้งสองอยู่บนระนาบที่ขนานกัน และด้านข้างแต่ละด้านเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน และเราจะรู้ได้ยังไงคะว่ารูปใดเป็นปริซึมชนิดใด เราก็มีวิธีการดูนะคะ ก็คือดูจากลักษณะของหน้าตัดหรือฐานของปริซึมนั้นๆนะคะ ว่ามีลักษณะเป็นเช่นไรนะคะ ว่าเป็นสามเหลี่ยมจัตุรัส หรือว่าเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า หรือว่าเป็นรูปอื่นๆนะคะ เราก็จะสามารถดูได้เลยนะคะว่าปริซึมนี้นะคะเป็นปริซึมชนิดใดนะคะ หากนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะสำหรับคาบนี้นะคะครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ และเรามาติดตามกันนะคะว่าคาบหน้าครูมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับปริซึมมาสอนนะคะ ให้นักเรียนไปทบทวนเนื้อหาสำหรับคาบนี้นะคะ เพื่อมาเชื่อมโยง ในคาบต่อๆไปนะคะสำหรับคาบนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ นักเรียนทุกคน